สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับพระแท่นดงรังลานวัดแตกคนแห่ดูไรอัลแน่นทุกที่เป็นศิลปินมากความสามารถและรักษามาตรฐานไว้ได้เป็นอย่างดีสำหรับไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดเจ้าของเพลงรักเก่าข้างกองฟางฉันรักเพลงลูกทุ่งแรงใจหน้าจอหยุดเสียใจไว้ที่ฉันและทุกเพลงยอดวิวทะลุหนึ่งล้านวิวในเวลาอันรวดเร็วครับโดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไรอัลได้เดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตที่วัดพระแท่นดงรังวรวิหารในงานนมัสการพระแท่นดงรังที่จังหวัดกาญจนบุรีครับก็มีแม่แม่แฟนคลับไปให้กำลังใจถึงขอบเวทีจำนวนมากโดยหลังจากเลิกงานแม่อังแม่ของไรอัลก็ได้โพสต์ข้อความระบุนะครับบอกว่าขอบคุณเจ้าภาพงานนมัสการพระแท่นดงรังจังหวัดกาญจนบุรีที่จ้างงานน้องขอบคุณกำลังใจจากทางบ้านขอบคุณมาลัยออนไลน์ขอบคุณมาลัยน้ำใจหน้าเวทีขอบคุณแม่ๆที่เดินทางมาให้กำลังใจหน้าเวทีขอบคุณทีมมาลัยขอบคุณทีมตากล้องขอบคุณทีมแอดมินขอบคุณแม่ฟ้าพี่นนท์ที่มาดูแลน้องและขอบคุณลูกชายที่ทำเต็มที่ทุกเวทีแฮชแท็กรักและภูมิใจในตัวหนูที่สุดแฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตในขณะที่ไรอัลกาจบัณฑิตเองนะครับก็ได้โพสต์ภาพและข้อความระบุนะครับบอกว่ากาญจนบุรีน่ารักมากขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณป๋าออสโฟเอสที่มาแอบดูด้วยครับเดินทางกลับบ้านกันโดยสวัสดิภาพนะครับหลังจากนั้นก็มีแม่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากอาทิจบไปด้วยความสุขทั้งสามรายการขอบคุณที่มอบความสุขในวันนี้ครับเดินทางปลอดภัยพักผ่อนหลับฝันดีรับคนเก่งรักและห่วงใยเสมอนะครับอีกข้อความนะครับบอกว่าสุดยอดมากลูกชายของแม่เก่งขึ้นทุกวันขอให้ทำให้เต็มที่ทุกเวทีจ้ะอย่าลืมดูแลหัวใจของแม่ด้วยล่ะรักสุดยอดเลยครับเดินทางปลอดภัยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับพักผ่อนเยอะๆนะครับสู้ๆนะครับคนเก่งครับอีกข้อความนะครับบอกว่าครับผมกาญจนบุรีน่ารักมากครับชายอั้นสุดยอดมากเลยนะครับรีบพักผ่อนนะครับปังปังครับปาตุคอนหวันไรอัลกาจบัณฑิตนะครับผู้ที่เดินสายหารายได้ช่วยครอบครัวด้วยการประกวดร้องเพลงอยู่แล้วเลยตระเวนเดินสายประกวดร้องเพลงมากขึ้นรวมทั้งการมาประกวดตามรายการเวทีต่างๆอาทิกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านชุมทางดาวทองมาสเตอร์คีเวทีแจ้งเกิดศึกวันดวลเพลงถึงจะไม่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับเขาเท่าไหร่แต่ก็สามารถหารายได้เพิ่มให้กับครอบครัวได้อีกทางแต่รายการที่เป็นที่รู้จักและก็ทำให้ไรอัลนั้นเป็นขวัญใจพ่อยกแม่ยกก็คือรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคและหลังจากที่ไรอัลได้เข้ามาประกวดรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคไรอัลก็ครองแชมป์ได้สูงสุดถึงสองร้อยสมัยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสถิติใหม่ของรายการไปเลยครับพร้อมกับเงินสะสมกว่าห้าล้านบาทไม่เพียงเท่านั้นนะครับนอกจากจะเสียงดีแล้วไรอัลเองเนี่ยก็ยังมีจิตใจที่ดีนำเงินรางวัลไปช่วยเหลือคู่แข่งของเขาในทุกสัปดาห์รวมแล้วกว่าหนึ่งล้านบาทพร้อมกันไรอัลก็ยังนั่งแท่นเป็นขวัญใจพ่อยกแม่ยกของรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคไปโดยปริยายครับโดยวัดพระแท่นดงรังวรวิหารนั้นนะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารตั้งอยู่ในเขตอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีจากกรุงเทพประดิษฐานพระแท่นดงรังลักษณะเป็นหินขนาดใหญ่ ราบคล้ายเตียง ในสมัยก่อนผู้คนเชื่อว่าเป็นพระแท่นที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ต่อมาเมื่อความรู้และข้อเท็จจริงที่ระบุชัดเจนว่าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานณศาลวโนทยานในประเทศอินเดีย ลักษณะความเชื่อจึงเป็นการจำลองสถานที่ปรินิพพานไว้แทน นอกจากนี้ภายในวัดยังมีสถานที่จำลองฉากการปรินิพพานเช่นเขาถวายพระเพลิง จำลองสถานที่ถวายพระเพลิง พระศพ พระพุทธองค์ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง ห้าสิบห้า เมตร ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าวัดพระแท่นดงรังก่อสร้างขึ้นเมื่อไหร่และก่อสร้างขึ้นโดยใคร แต่สันนิษฐานว่าก่อสร้างขึ้นในราวสมัยอยุธยา เนื่องจากมีหลักฐานพระพุทธบาทจำลองไม้สลักประดับมุก ศิลปะช่างหลวงอยุธยา สมัยพระเจ้าบรมโกศ หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดที่มีการกล่าวถึงพระแท่นดงรัง ปรากฏในนิราศพระแท่นดงรังปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ของสามเณรกลั่นที่เดินทางไปนมัสการพระแท่นดงรัง พร้อมสุนทรภู่ วัดพระแท่นดงรังได้รับการอุปถัมภ์ในพระบรมวงศานุวงศ์โดยดีมาตลอด นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการบูรณะวัดขึ้น พระเจ้าอยู่หัวทุกรัชกาลนับจากนั้นล้วนเคยเสด็จพระราชดำเนินมายังวัดพระแท่นดงรัง และได้รับพระมหากรุณาธิคุณยกวัดขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหารในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า สุจิตต์วงศ์เทศนักประวัติศาสตร์เคยให้ความเห็นว่าพระแท่นดงรังมาจากคติการบูชาหินขนาดใหญ่ของคนในสมัยโบราณเมื่อมีแนวคิดในพระพุทธศาสนาแผ่ขยายเข้ามาจึงทำให้ความเชื่อถูกกล้นและเปลี่ยนไปเป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าแทนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ